สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ และก็น้องๆทุกคนที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสินค้ามาใหม่ล่าสุดของทางร้านเช่นเดิมเลย แต่เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคืออะไร ในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้แนะนำสินค้าหลายแบบนะครับ แนะนำแค่อย่างเดียวพอ แต่ว่าเราจะแนะนำแบบเจาะลึกกันไปเลยครับเด็กๆมาดูกันเลยดีกว่า สำหรับบาร์บี้ที่จะมาแนะนำนะครับในคลิปวิดีโอนี้เป็นสินค้ามาใหม่ของทางร้านเนาะนี่เลย นี่ เป็นเซต บาร์บี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องครัวครับเด็กๆเซตนี้ต้องบอกไว้เลยนะว่าน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญเซตใหญ่ฝุดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail กล่องด้านนอกกันก่อนอันนี้พี่ต้องถอยหลังเลยนะเพราะว่า กล่องใหญ่เดี๋ยวมันโฟกัสไม่เต็มนะครับนี่อันนี้เป็น detail ด้านนอกนะครับเด็กๆนี่เห็นไหม ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับมีตัวน้องบาร์บี้1ตัวแล้วก็เซตอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ ทั้งเซตตามรูปนี้เลยนั่นเอง นะ นี่เห็นไหม detail กล่องสวยมากๆนะครับ สำหรับ ส่วนประกอบภายในกล่องเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้1ตัวซึ่งบาร์บี้ตัวนี้เนี่ยเป็นบาร์บี้เนื้อนะครับเนื้อยางแข็งเนื้อซิลิโคนแข็งปกติเลย makeup สวยนะครับผมยาวถึงกลางหลังเลยนะใครชอบบาร์บี้ผมยาวแนะนำเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นี่เลยชุดเดรสสีชมพูสีสวยครับลายเป็นลายหัวใจ นะ ในส่วนของตัว detail หลักครับก็จะประกอบไปด้วย stove นะครับหรือว่าเตา ที่เอาไว้เล่นกับบ้านบาร์บี้ได้ใครที่ยังไม่มีบ้านบาร์บี้เนี่ยพี่ดุกแนะนำเลย ครัวบาร์บี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเอาไว้เล่นละครบาร์บี้ได้อย่างดีเลยเป็นห้องครัวครับตัวนี้เอาไปเล่นได้นะมี ตะหลิวให้ด้วยนะมีกระทะมีหม้อครับมีอุปกรณ์เครื่องครัวเยอะแยะเลยอันนี้น่าจะเป็น ที่เก็บของหรือเปล่าพี่ดุ๊กไม่มั่นใจนะครับแล้วก็มีช้อนมีส้อมมีมีดให้ด้วยนะครับหรือมีเด็กบางคนเนี่ยนะครับนะความคิดบรรเจิดครับก็คือเอากล่องตัวเนี้ย ไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านก็ได้เช่นกันเพราะว่า detail กล่องมันสวยเนาะกล่องคล้ายๆกับ ห้องครัวห้องหนึ่งเลยอ่ะน่ารักมากๆเลย นี่นะครับเดี๋ยวพี่ดุ๊กเอาซูมให้ดูใกล้ๆนี่เป็นอุปกรณ์เครื่องครัว นะครับ เห็นไหม ส่วน detail กล่องก็อลังการงานสร้างมากๆเลยครับ บาร์บี้ก็สวย น่ารักไหม สำหรับบาร์บี้เซ็ตเครื่องครัวกล่องนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ เพียงกล่องละ 220 บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับบาร์บี้เซ็ตเครื่องครัวแสนสวยตัวนี้กล่องละ 220 บาทเท่านั้นครับ ราคาน่ารักน่ารักกันไปเลยนะครับ ตัวนี้สินค้าคุณภาพส่งตรงจากร้าน NDA Shop ครับ ใครที่ยังไม่มีห้องครัวบาร์บี้พี่ดุกแนะนำเลยเซตนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน โอเคนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยรายละเอียดการสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ สามารถกดดูได้ แล้วก็สั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ